สวัสดีครับ หลายคนนะครับก็คงจะสงสัยว่าทำไม ล้อหน้าด้านซ้าย บริเวณ หน้ายางด้านนอก จึงสึกเร็วกว่าทุกล้อนะครับ มันเกิดจากมุมล้อศูนย์ล้อหรือเปล่า เพราะว่ารถยนต์ก็จะมีมุมล้อหรือศูนย์ล้ออยู่ 3-4 มุมนะครับ ก็คือมุม camber ก็คือแนวตั้งตรงของล้อ แล้วก็มุม toe in toe out หุบการหุบหน้ายางหุบหน้ายางหรือว่าหน้ายางบานนะครับ แล้วก็จะมีอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นมุม kingpin หรือว่ามุมรัศมีการหันเลี้ยวนะครับ ซึ่งมุมล้อต่างๆนี้ก็จะมีผลต่อการสึกหรอของหน้ายางนะครับ แต่ว่า สาเหตุ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้หน้ายางด้านซ้ายที่ล้อซ้าย สึกเร็วกว่า ล้ออื่นๆสำหรับสาเหตุนั้นจะเป็นอย่างไรตามช่างอ้วนมาเลยนะครับ ครับสำหรับล้อหน้าด้านซ้ายนะครับ จะสึกกว่า ยางเส้นอื่นๆเลยนะครับ เนื่องจากว่า รถยนต์บ้านเราเนี่ย ขับขวานะครับ การยูเทิร์นการเลี้ยว กลับรถต่างๆนี้ก็จะเลี้ยวทางขวา ในขณะที่เราเข้ายูเทิร์น น้ำหนักของรถยนต์ก็จะมาลงที่บริเวณ ยาง หน้าซ้าย บริเวณหน้ายางนะครับ เมื่อน้ำหนักรถมาลงที่บริเวณหน้ายางเนี่ยในขณะที่เราเข้ายูเทิร์นเนี่ย ยางก็จะ ถูกการเสียดสี ถูกการกัด ทำให้ ยางส่วนหน้ายางด้านนอก ของ ล้อหน้าเนี่ยสึกเร็วกว่าปกตินะครับ โดยเฉพาะในรถที่ เข้ายูเทิร์น หรือว่ากลับรถแบบเร่งด่วนนะครับเพราะว่าบางทีก็ต้องฉวยโอกาสฉวยจังหวะการเลี้ยวการ กลับรถ ก็จะทำให้เกิดการ เสียดสีที่บริเวณหน้ายาง ได้มากกว่าการเข้าโค้งเข้ายูเทิร์น แบบปกตินะครับ ในบางคันก็อาจจะได้ยินเสียงยางสีกับถนนดังอีดอีดอาร์ตอาร์ตเลยนะครับ ครับนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดการสึกหรอบริเวณที่ หน้ายางด้านซ้ายด้านนอกหรือว่ายางกินนอกนั่นเองนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับจึงทำให้เราจะต้องตรวจเช็คยาง หรือว่า ต้องสลับยางทุก10,000 กิโล ก็เพื่อลดปัญหาการสึกหรอ บริเวณ ล้อใดล้อหนึ่งที่มากเกินไปนะครับ การสลับยางก็จะสลับแบบเครื่องหมายกากบาท ถ้าเรา ไม่สลับยางยางก็จะสึกบางคันเนี้ยก็จะเห็นชั้นผ้าใบเลยนะครับ จนไม่สามารถที่จะ นำยางนั้นกลับมาใช้ได้อีก เพราะฉะนั้น การใช้รถใช้ถนน เราต้องตรวจเช็คยาง ตามระยะนะครับหรือว่าเดินเดินสำรวจดูตอนเช้า ว่ายางผิดปกติไหมยางแบนยาง แตกลายงามากเกินไปไหม สมควรที่จะเปลี่ยนไหมนะครับ สำหรับอาการของรถที่มีอาการของล้อหน้าด้านซ้ายสึก หลักๆก็จะมีสาเหตุมาจากตรงนี้นะครับ โดยเฉพาะรถที่เข้ายูเทิร์นหรือว่า เลี้ยวกลับรถ อย่างรวดเร็วเนี่ย ก็ทำให้เกิดการเสียดสีการสึกหรอที่บริเวณหน้ายาง มากกว่า ล้ออื่นๆนะครับ สำหรับเหตุผลนี้นะครับก็จะ เกิดขึ้นได้ เฉพาะ บางคันนะครับบางคันที่เขาไม่ได้กลับรถไม่ได้ยูเทิร์นบ่อยเนี่ย ก็จะเกิดการสึกหรอน้อย ยางก็จะสึกตามปกติของยางทั่วไป บางทีเข้าเมืองต้องออกจากบ้านก็ต้องไป ยูเทิร์น แล้วก็เข้าเมือง กลับเข้าบ้านมาอีกเส้นหนึ่ง ก็ต้องมายูเทิร์นกลับเข้าบ้านอีกนะครับ นี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้ ยางล้อหน้าด้านซ้าย สึกเร็วกว่าล้ออื่นๆนะครับ และเมื่อเรารู้เหตุผลนี้แล้ว เมื่อเรารู้ว่ายางมันสึกไม่เท่ากันเนี่ย เราต้องทำการสลับยางนะครับ สลับเป็นเครื่องหมายกากบาทนะครับเพื่อง่ายๆจำง่ายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคราวต่อไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็น กำลังใจให้กับช่างอ้วนด้วยนะครับ สวัสดีครับ